ออกแล้ว
เพียนโอ้
โอ้ตะเพียน โอ้ถ่ายถ่ายคลิปให้
โห
เห็นคันโกง
อันโกงมาเลยเพียนครับ
มาอีกแล้วมาโอ้ตัวสวย
โอ้ย
โอ้ โห
ว้าวเปิดกล้องเลยไม่ได้สนใจด้วย
สวยงามเลยอะไว้ฝ่ามือเลย
สวยงามครับผม
สวยสวย
ลอยลอย ลอย ไม่ลอย เพียนครับผม แต่ตะเพียนก็ตัวสวยนะ สวยเลย เอาละครับ โอ้ลอยล่ะ โอ้อัดอย่างนี้ก็ไม่เอานะ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้มาอีกแล้วครับตะเพียน เปิดกล้องนี่ตะเพียนเข้าบึ๊บเลย โอ้อะไรวะ อ่าโอ้ นินมาแล้ว
ปั้นเหยื่อยังไม่ครบคันเลยครับกินแล้ว
เนี่ยยังตีไม่หมดเลยเนี่ย
นี่สวยงามสวยงาม
อ่าวันนี้มาดูกันว่าผมกับน้าแมวจะเป็นยังไงครับเนี่ยผมบาฝั่งนี้น้าแมวบาฝั่งนั้นครับนี่ครับหมายสภาพหมายประมาณนี้
ไป
เหินไปลูก เหินไปลูก โอ้โห อะไรกันนี้ เพี้ยนอีกแล้วครับโอ้ ตัวนี้ ไม่ได้ตามเป้าปล่อยดีกว่า โอ้ ความตัวใหญ่ เฮ้ยมันมากับไอ้นี่ มากับตะเพียนหางแดง มันเลยดูตัวใหญ่ เฮ้ยตัวสวยนะแมว มาแล้วครับปนินมาคู่กับตะเพียนหางแดง โอ้สวยงามเลย อะไรเนี่ยเอ็นใครวะเนี่ย เอ๊ะทำไมคันนี้มันไฟเพื่อนวะเนี่ย เอ้าไม่อยู่ ทำไมคันนี้ไขว้มา เฮ้ยปลากิน
เกินวันนี้เอาปกปะแกงหรือเปล่าเนี่ย
ไขว้มาเลย
โอ้ยอมยอมวันนี้
โอ้ย
โอ้สวยมาก
สวยมากครับผม มาอีกแต้มครับ ไม่ดูเลยมัวแต่ไปคุยกันแล้วแมว มัน ไขว้เพื่อนมาครับลาก สวยงามครับผมแต่คันนี้เมื่อกี้ดึงแรงแต่ไม่ติด
มาแล้วต้องคนเดิมมาแล้ว โอ้ว่ะแมว โอ้ สวย โอ้วัดเอาวัดเอาเลย
โอ้ สวยงามครับผมเฮ้ยกินขวาว่ะนะแมว สวยงามครับผม ได้แล้ว สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กช่องนี้ครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับนักกอล์ฟครับผม ก็วันนี้มา ลองเช็คหมายคลองห้าครับผมอ่าแถวแถวหน้าหมู่บ้าน อะไรนั่นน่ะ พรพิมานหรือพรพิมลนะ ประมาณนี้ครับแล้วก็อยู่ตรงข้ามนี่ครับมันมีจะมีคลินิกรักษาสัตว์อยู่ ก็เช่นเคยมากับเหยื่อว่าตกปลาเช่นเคยครับผม นี่ วันนี้ก็เช่นเคยครับมากับน้ำแมวสองคน นี่ นี่ครับผม
สวัสดีครับ
มาอีก อีกแล้ววันนี้
สงสัยโดนหลอกมาเชือดวันนี้
<laughs>
นักกอล์ฟเอาเป็นสิบแล้วเนี่ยผมเพิ่งได้สอง้แต้มเอง
โอ เมื่อวานนี้ไปเชือดผมอยู่กรุงกวีสินะแมวเมื่อวานเนี่ย
เออ ผัดกันไปเชือดนะวันนี้เมื่อวานไปเชือดนักกอล์ฟวันนี้นักกอล์ฟเรียกผมมาเชือดวันนี้
โอ้
โอเคเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะวันนี้
ใช่ครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับ
อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวจะได้พาน้าแมวไปหาลุยเรื่อยๆนะครับน้าแมวลงบาร์ฝั่งนี้ อันนั้นพรพิมานหรือพรพิมลนะแมวว่านะ
ไหน
นั่นน่ะหมู่บ้านนะ
พรพิมล
แต่แต่หางมอม้าเหมือนสระอานะ เนาะ ปกติมอม้ามันต้องเชิดขึ้นดิ ใช่ไหม
ก่อนพี่มนหรือมา ไม่มนก็มาเนี่ยนะครับ
ไม่ไม่มนก็มานนี่แหละครับฝั่งตรงข้ามนั้นอ่ะ
แล้วก็มีเซเว่นตรงนั้นนะ
อ่าแล้วก็มีเซเว่นอันนี้เนี่ยมันจะมีคลินิกรักษาสัตว์อยู่ครับเนี่ย อ่าอาบน้ำตัดขนประมาณนี้ผมลงบาร์ฝั่งนี้ นี่ครับสภาพหมายก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวยังไงไปติดตามรับชมผมก่อนนะแม่ครับผม โอ้วันนี้สีเขียวน่าจะไม่ไม่ฮอตวันเนี้ย
เออสีเขียวมาคลองรังสิตใส่ไม่หมาน
<laughs> เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ
โอ้สองตัว
โอ้ มาอย่างนี้ก็ไม่เอานะ โอ้ตายตาย ลอยไหม ไหนแว้นครับ
อันนี้ยอมยอมแล้วก็
เฮ้ย น้ำแมวโมน้ำแมวโมโหแล้วตอนนี้
สามสามแล้ว
โอ้เปลี่ยนเปล่าวะ เล็กเล็กสวยตัวสวย เพิ่งตีลงไปเลย ตัวสวยครับ พอดีน้ำแมวแกอยากได้ปลาตะเพียนครับช่วงเนี้ย ผมก็เลยหาปลาตะเพียนให้แกหน่อย
โอ้หนีอีกแล้ว
เอ้ยเข้าป่าเฮ้ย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  โอ้ มาอีกแต้มแล้วครับสวยๆนานๆที นานๆทีโผล่มา ตัวกลมเลยอ่ะ เอาตัวกลมเนาะ กลมมากเลย นั่นนะแมวนะ เม็ดขึ้นน่ะตีใส่เม็ดขึ้นน่ะ เหมือนเหมือนอยู่กลาง โอ้ดูแล้ว ดูทรงแล้วใช่แล้วล่ะ โอ้โห โดนแล้วทีนี้ โอ้โหโดนแล้วครับโดนตะเพียนเล่นแล้ว เอาเลยครับผม นี่ไง ลงไหนวันนี้ เป็นอะไรนี่วะเป็นเงาน้ำเหรอมองยากมาก
โอ้สองตัว
โอ้ อย่างนี้ก็ไม่เอานะ โอ้ตายตาย
ร้อยไหม โอ้
ใส่แว่นครับ
อันนี้ยอมยอมนะครับว่า
เฮ้ย น้องแมวโมน้องแมวโมโหแล้ว
หลอกเรามาเชื่อแน่นอน
น้องแมวบอกหลอกมาเชือดหรือเปล่าวะ เมื่อวานน้าแมวไปเชือดเราถึงที่แล้ววัน วันนี้ต้องหลอกน้าแมวมาเชือดบ้างวันนี้ โอ้ เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะ โอ้ยเฮ้ย
นินเปล่า นิน อันนั้นอันนี้นินครับอันนั้นถุง
เออว่ะ
โอ้สวย สวยงามเลยครับโอ้ตัวกลมบล็อกเลย ก็ไม่รีบด้วยนะเมื่อกี้นึกว่าเป็นตะเพียน เฮ้ยไม่อยู่ อะไรวะ อ่าโดนอะไรแล้วเนี่ย โอ้
อัดปลาหรืออัดอะไรไม่รู้
น่าจะถุงว่ะ
ก็ หมายตรงนี้ครับเป็นหมายคลองห้า คลองรังสิต พอตกตรงฝั่งนี้จะเป็นอะไรอ่ะ
โอ
รักษาป่ะ
้ พลาดของน้าแมวมาปะเนี่ย
ข้าง
พลาดหรอ
ก็โอ้ เดี๋ยวไปติดตามรับชมนะครับวันนี้
โอ้ โอ้โห
เศษหญ้าครับ ติดตามรับชมนะครับวันนี้จะ มีผลงานปนินมาฝากเพื่อนหรือเปล่าครับ
ดูยากไปก่อน
แต่ว่า แต่ว่าหญ้าเยอะมากเลยเนี่ย โอ้เดี๋ยวอย่าลืมกด subscribe ให้เราสองคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ ก็ก็ช่องสองกินเที่ยงจริง อ่ะเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันไป
อันนี้โดนเหรอเนี่ย โอ้ แสดงว่าไอ้กอใหญ่ๆลอยมาเมื่อกี้นี่แหละ ลอยนะ
ไม่ลอยว่ะ
ไม่ลอยว่ะ เอ้ย อัดยังไงก็ไม่ลอย
โอ้โห
อะไร โอ้เหมือนจะมาตามน้ำแมวแล้วครับตอนนี้ เราเน้นสายขาววันนี้ ลอยลอย ลอย ลอยไม่ลอยเว้ยโอ้อะไรวะ โอ้ ตัวใหญ่ โอ้ ถูตะเพียนตัวนี้ครับโอ้ย น้ำแมวชอบ กูนึกว่าปลานิลโคตรเลย
ตลอด
มีมีมี แล้วผมว่าตัวสวย นี่ดูครับนี่นะนะ วันนี้ต้องปั้นเหยื่อให้เหนียวหน่อยน้ำไหลแรง เหยื่อไม่แตกแดกเฉย โอ้
แล้วก๊อฟแกคุยโทรศัพท์กับทางบ้านนะผมมาวัดมาสองตัวเลยเนี่ย
โอ้ฝีมือเลยอ่ะ
<laughs>
ไปดูนะแมวครับผมติดโทรศัพท์อยู่ให้น้าแมววัดปลาให้ โอ้โห โอ้โห โอ้ย เฮีย
โอ้ไซโบ
โอ้ยดึงขันพุ่งเลยเมื่อกี้
เพิ่งเอาเมื่อกี้เอาคันนู้นขึ้นมา
เออเมื่อกี้มึงเอาคันนู้นขึ้น
แล้วก็คันซ้ายอีกแล้วนี่ครับ โอ้ไซสวย
โอ้แน่นอนแน่นอน ดูนะแมว น้ำไหลแรงไม่แรงอ่ะ ไอกอผักพวกนี้มาแล้ว เต็งเลยว่ะ จะพาผักให้มากวนเราแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวหลุมนั้นตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาตีไปอีกคันหนึ่ง แต่เหมือนเม็ด เม็ดปลาจะขยับมาขึ้นกลางคลอง ก็ <coughs> ตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งครับ ตอนนี้รู้สึกว่า น้ำ ไหลแรงแล้วขุ่น ไม่รู้ว่าตรงหัวโซนทางกรุงกวีอ่ะ แมคโครมันทำงานอีกหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยที่ผมตกอยู่กรุงกวีอ่ะแมคโครมัน มันรื้อคลองอยู่ แต่ไม่มั่นใจว่ามันรื้อขยับมาทางนี้หรือยังเพราะว่าจากนี่ไปหากรุงกวีก็ไกลกันอยู่นะครับ แต่ทีนี้มันมีน้ำขุ่นมาแล้วไหลแรงตอนเนี้ย ก็ห้าโมงครึ่ง พอดีเมื่อกี้น้าแมวก็เก็บของกลับไปก่อนเพราะว่าน้าแมวแก เข้ากะดึกแล้วแกออกกะดึกมาแล้วตอนเย็นแกทำงานด้วยแกก็เลยกลับไปก่อนก็ตอนนี้เหลือผมอยู่คนเดียว กำลังนั่งลุ้นต่อครับว่า ตอนบ่าย ในสภาพ น้ำที่แรงอ่ะไม่รู้ว่าปลาจะเข้ากินหรือเปล่าเพราะว่า หนึ่ง น้ำแรงอ่ะ มันมาพร้อมกับ เศษขยะกับพวก เศษสวะตอนนี้เห็นเศษสวะเศษหญ้าที่เป็นเศษเล็กๆลอยมาตามน้ำด้วย มันก็เลยทำให้ ตะกั่วเราอ่ะ มันกิ้งไปไกลมันไหลไปตามน้ำเลย ก็เดี๋ยวมาลุ้นตอนบ่ายกันครับว่า วันนี้จะมีผลงานให้นานาได้ชมกันหรือเปล่าก็เมื่อเช้าก็ ก็มีผลงานสวยๆหลายตัวอยู่ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมไปชมกันต่อว่าบ่ายๆเราจะมีผลงานให้ชมหรือเปล่า ไปลุ้นกันต่อครับผม เนี่ยเหมือนเหมือนปลากินครับหย่อนแล้วย้อนแล้ว ตะเพียนครับผมโอ้โห ตัวแค่นี้ ส่วนคันนี้ก็กินเดี๋ยวลุ้นคันนี้ก่อนต่อ ตะเพียนเหมือนกันครับโอ้โหสองตัวติดเลย พอตะเพียนเข้าแล้วปลานิลหายไปเลย เดี๋ยวไปลุ้นปลานิลกันต่อครับผม ไม่ไหวแล้วครับน้ำแรงเกิน น้ำแรงแล้วก็น้ำขุ่นด้วย ตอนนี้ก็เที่ยงพอดี แดดร้อนด้วยเดี๋ยวผมถอนกำลังแล้วครับเดี๋ยวส่งงานครับผม นี่ครับส่งงานครับผมวันนี้โอ้วันนี้ก็ตัวสวยๆอยู่ นี่เลย ใส่ฝ่ามือฝ่ามือเลย ส่งงานครับผม สำหรับวันนี้ก็คงต้องลานะนะไปเพียงเท่านี้แล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปที่ไหนเดี๋ยวฝากติดตามรับชมด้วยนะครับวันนี้ก็ลาแล้วครับสวัสดีครับผม